ลำบากอย่างนั้นเหรอ เช่นนั้นเจ้ากล้ามาประลองกับข้าหรือไม่ มีสิ่งใดจะไม่กล้าล่ะ <laughs> เพ่นก่อนไม่รอแล้วนะ เยอะ ความต้องการเอาชนะของพวกเขานี่มันจริงๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ในเนื้อเรื่องเดิมเผยหยานกลายเป็นตัวโกง เพราะวางแผนให้พระเอกตกจากหลังม้า หรือว่าจะเป็นครั้งนี้กันนะ โยโย จี้เซียว ยามนี้เจ้าก็เป็นเพียงเก๋งจีนที่ใกล้น้ำมักได้จันก่อน เจ้าอย่าลำพองใจไป <laughs> พระองค์น่าจะรู้ดีว่าตนเองไม่ใช่คู่ที่เหมาะสมกัน ข้าน้อยเพียงแต่ปกป้องคุณหนูก็เท่านั้น เจ้าหมายความว่าเช่นใด นี่เจ้าไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับว่าตนเองชอบจงหลวนเช่นนั้นเหรอ ขวา ฮี พยานปล่อยมือนะ ข้าไม่ปล่อย ฮึ โครม อะ นั่นมัน นี่มันคือแผนการทำให้ตกม้าที่ใครเขาว่ากันอย่างนั้นเหรอ นี่มันคือจอมเผด็จการบังคับต่างหากล่ะ ดังนั้นเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาดีขึ้นแล้ว ทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนในหนังสือเล่มเดิมอย่างนั้นเหรอ ข้าควรจะอยู่ที่อื่น ไม่ควรอยู่ที่นี่ ไม่ใช่นะ จงหลวน เมื่อครู่ที่เจ้ากล่าวมาหมายความว่าเช่นใด ไม่มีอันใดนี่ <laughs>